สวัสดีชาววันพฤหัสทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคมค่ะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการเงินและวัตถุสิ่งของค่ะ การเงินนั้นเป็นไพ่สังฆราช การเงินของคุณมั่นคง มีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วได้เงินมาจากการทำงานอย่างตรงไปตรงมาทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ ส่วนการงานเป็นไพ่คำพิพากษา จะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน เช่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้งานใหม่ บางคนก็อาจจะค้นพบความสามารถหรือว่าพรสวรรค์ใหม่ๆของตัวเอง ที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดในสายงานได้ ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา สุขภาพแข็งแรง ถ้าหากเจ็บป่วยอยู่ก็จะหายในเร็วๆนี้ค่ะ เรื่องความรักขึ้นไพ่ดวงจันทร์นะคะ คนโสดยังรู้สึกสับสน ไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์ กังวล กลัวความไม่แน่นอน คิดมากกลัวผิดหวังจนไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใคร คนที่มีคู่แล้วมีความรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ รู้สึกไม่สบายใจ เป็นกังวลกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ คุณต้องเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ปัญหาทุกอย่างจึงจะคลี่คลายค่ะ